มาครับ เช้านี้กินข้าวด้วยกันนะครับนะ
ไส้ป่าฟัก
ไส้ป่าฟักหรือทางอีสานฮ้องว่า ส้มขี้ป๋า
ขี้ป่าขม
ขี้ป๋าขมนี่นะ โอ้ นะครับมา กินข้าวด้วยกันครับ
อันนี้น้ำพริกถั่วเน่าเจ้า
นี่นะ
อันนี้ไข่ป๋าเจ้า อันนี้
แจ่วบองครับ
แจ่วบองเจ้า อันนี้
ปลาดุกทอดครับ
ปลาดุกทอดค่ะ มากินด้วยกันเจ้า
กินไม่ยากครับมันแต่กิน หรูหรา กินเพื่ออยู่ครับ
อย่าไปวิลิสมาหลา กินเพื่ออยู่ กินจะได้ก็ได้ก็ขอให้กินแล้วมีความสุข
แจ่วบองครับ ยำบักเขียนี่
มืด
ลมปึงผ้าม่านครับ
อร่อยแซ่บ
นะครับมา
อันนี้แจ่วบองจากเชียงรายเจ้า อันนี้ก็จากเชียงรายเจ้าน้ำพริกถั่วเน่าเนาะพริกถั่วเน่าเจ
เนี่ย
ไข่ป่าเจ้า
ส้มไข่ปลาครับ หอมแดง ปลาดุกทอด เสลียมหรือผักสะเดานะครับนะ ภาคกลางภาคอีสานฮ้องว่าผักสะเดา ทางเหนือฮ้องว่าผักเสลียม อันนี้แบบขมนะครับเนาะ จะมีแหมอย่างแบบมันๆ
ถั่วพูจ้า
เนี่ยโอดแจ่วบองนี่นะ กระเทียมหอมขาว พริกแดง เขือกรอบ อันนี้ขี้ปลาขุม อันนี้ผักสะเหลียม เป็นยาระบายนะ เข้าไปห้องพระมา
ข้าวนึ่งฮ้อนๆ
แอปเข้าครับ น่าฮักนะแอปเข้านะ
กิ๋นอะหยังบ่ลำเต้าน้ำพริกอะ กิ๋นหยังบ่ลำเต้าเจ้า
เฮาอย่าไปยึดติดในก๋านกิ๋น กิ๋นพริกกิ๋นผักนี่ลำตี้สุดละ หมูกระทะไว้ทีหลัง ไว้เวลาไปแอ่ว
ขอบคุณแจ่วบองจากเจียงฮายตวยเจ้า
แจ่วบอง
น้ำพริกถั่วเน่า กระเทียมสดๆ
หอมแดง แก้หวัด แก้ความดัน แก้สัพพะ บ่แก้จะผ่ากระเตียว
เอาไก่ KFC อะหยังมาแลกก็บ่ยอมเจ้า
นี่ลำสุดแล้ว
อร่อย อาหารของคนจ๋น
ได้รวยนะครับเนี่ย พอมีกิ๋นมีใจ๊
เศรษฐกิจพอเพียงเจ้า
ยุคโควิด บ่ต้องวิสมาลา มีหยังกิ๋นได้กิ๋น
หวานเป๋นลม ขมเป๋นยา ฉีดวัคซีนมา กิ๋นสะเดาเข้าไป ขับมัน แซ่บ เหมาะ ใผบ่เหมาะ เฮาเหมาะ ใผบ่ลำ เฮาลำ
ต้มไข่ป๋า สุดยอด
อันนี้เป๋นไข่ป๋าฟักนี่นะ สั่งตรงมาจากอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง นี่ป๋าเหมือนกั๋น ส่งตรงมาจากอำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง เฮาบ่ได้ทำคนเดียวนะเจ้า สั่งเปิ้นมาเนาะ
ครัวลำ สั่งเอา
ครัวลำอยู่ตี้คนมักนะเจ้าเน่อ
นี่มักใผมักมันนะครับเนี่ย
ของลำอยู่ตี้คนมัก
แจ่วบอง
คนบ่มัก
มีแจ่วบองกิ๋นนี่ถือว่าประเสริฐ
คนบ่มัก จวนเปิ้นกิ๋น เปิ้นก็บ่กิ๋น
ลาบจิ๊นลาบหมูก็บ่เอา
เอาหยังมาแลกเฮาก็บ่เอาเจ้า อันนี้มันอร่อยสุดๆ ลำสุดๆ กิ๋นผักสด กิ๋นมะเขือกรอบ ล้างสารพิษในร่างกาย ขับลม คุณป้อเปิ้นเป๋นคนอีสาน แต่เปิ้นจะชอบกิ๋นอาหารตางเหนือเจ้า นี่ของกิ๋นตางเหนือเนาะ
อีสานก็มีครับ
แต่พอมาอยู่ตรงนี้
อีสานกับเหนือกิ๋นคล้ายๆ กั๋น มันต่างกั๋นเลย
ก็เลยติดใจ๋ บ่กลับอีสาน
กลับบ่ได้ เพราะว่าบ่ได้ฉีดโควิดอะ
บ่ได้ฉีด บ่ได้ฉีด ขโบคิด <laughs> ขโบคิด
เดี๋ยววันตี้ 15 เดือนหน้าจะไปฉีดไฟเซอร์ ฉีดมาแล้วมันจะเซอร์ก็ว่ามันจะดีกับพวกนั้น ไฟเซอร์ ไฟเซอร์นะ วังวันตี้ 18 ไปฉีดแอสตรามา
เปิ้นบังคับหื้อฉีด เฮาก็ต้องไป
ฉีดแอสตรามาก็มีเจ็บหัวหน่อย มีไข้ตั๋วลุมๆ หน่อย เจ็บหลังเจ็บเอวหน่อยมานะครับ ถ้ามาปิ๊กบ้านบุรีรัมย์ไปแอ่วหาแม่นะ ผมก็บ่ฉีดละ อันนี้เผื่อว่าเฮาจะเดินทางไปบ้านไปอย่างนี้นะ ต้องฉีด แต่ถ้าอยู่นี่ครบกั๋นหมด ผมก็บ่ฉีดละ
เอาเชื้อโรคเข้าร่างกาย มาเจ้า จะอิ่มแล้วเนอะ ลำขนาด
นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC จะนักนะครับเนอะ ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์หื้อตวย
ขอบคุณเจ้า
ตี้ทำมาเนี่ยเพื่อเป๋นก๋านบันเทิงนะครับเนอะ ทำม่วนๆ หัวๆ กั๋นไป เพื่อสนุกสนาน ถ้าชอบก็กดไลก์ กดแชร์ครับ คอมเมนต์มาได้นะครับเนอะ
ขอบคุณเจ้า
คอมเมนต์มาได้ มาอู้มาทักทายกั๋นได้ บางทีอาจจะไลฟ์สด แจกวัตถุมงคลก็ได้นะ ช่องผมนะ ใผชอบวัตถุมงคลก็ เดี๋ยวสักวันหาเวลาเหมาะๆ ก่อนเนอะ จะไลฟ์สดแจกวัตถุมงคลในช่องบารเมศวร์ ทรัพทวีนะครับ นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า